ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สดุดีบทที่ 6 ข้อที่ 4 ข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตข้าพระองค์ให้รอดด้วยเถิด ขอทรงช่วยกู้พระองค์เพราะทรงเห็นความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าลูกทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เจ้าของชีวิตของลูกทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้ลูกทั้งหลายนั้นรู้ว่าเราทั้งหลายได้รับการช่วยให้รอดโดยชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่สิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเราดังนั้น ขอทรงช่วยให้ลูกทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อทุกๆวัน เพื่อที่ลูกทั้งหลายจะรักษาชีวิตให้พระองค์ให้อยู่ในความเชื่อตลอดชีวิตของเรา แม้วันนี้เราเป็นเพียงเด็กเล็กๆ แต่ขอให้ความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านั้นมั่นคงตลอดไป ลูกทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน